Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever.
เอาละครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเนิร์ดเกมนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม
โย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 
Slender Online นะครับ ตอนนี้อยู่กับไอ้กายนะครับ
เฮ้ย เรียกดีๆหน่อย เดินเหยียบหัว
ไอเต้เข้าได้ยังวะ แกก็ออกก่อนดิเดี๋ยวค่อยเข้าใหม่
เหยียบห
นะครับ
มันช้า
ัว ชิบ
เฮ้ย
อะไร
Slender มา
ชิบหายแล้ว
อย่าอย่าอยู่ไหนวะ เดินไปหน้าโบสถ์ดิ
รับรองเจอแน่เบิร์น เจอแน่
ไม่เจอหรอก
เจอแน่ซาร่า
เมื่อกี้แค่สั่น
อะไร
ตอนนั้นเล่นอยู่
รอกูด้วยกูเสียว
เดินอ้อมมา โอ้ เจอเลย
เฮ้ยเออสไลเดอร์แมนอยู่ข้างหลังแก
เฮ้ยจะปะเออ ไปแล้วจ้าเออจะเปอไม่ทันหรอกนะ กระดาษเก็บก่อน
เหี้ย
คิวโดนคิว
Headshot headshot
เฮ้ยสไลเดอร์แมนอ๋อไม่ใช่ เห็น
มันก็ต้องค้าง
เห็นกูเห็นโบสเป็นสไลเดอร์แมน
แก แกก็กดตรงนั้นเลย
เอิร์ธดูท่าแกเดินดิ
กดรอแล้วเนี่ย
เอิร์ธดูท่าแกเดินดิ เมื่อกี้
จึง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 
ไม่ตายไม่ค่ะเจ๋ง
โย โยโย
เห็นสไลเดอร์แมนเดินไปหาแกอยู่
โยโย Slender Man กำลังมาแถวนี้ กรุณาวิ่งเหรอ คุณต้องวิ่ง
มันวิ่งไม่ได้
วิ่ง นี่มันวิ่งหรือเดินวะเนี่ย
ก็เดินดิ
ไข่ตุงยังแก
เออ เอ้ย ทำไมมีแสงไฟมาวะ มึงอย่าเปิดเสียงสิวะ
เสียง เพื่อความอร่อย อร่อย
เต้แกเข้าได้ยัง
เฮ้ย ไอเต้จอยเกมเย้
เย้ ไอ้สัส
เฮ้ยลอยเต้ก่อน
เฮ้ยรอด้วยดิ
เอ้ย เฮลเฮล
เฮ้ยใครอยู่ตรงเอ่อ
กลับไปโบสถ์กลับไปโบสถ์กาย
กูเสียวสไลเดอร์แมนมาตุ๋ยไอ้เต้คนเดียวนั่นแหละ
โกรธนะ ทำไมมันเดินช้าจังวะไอ้เหี้ย
อ้าวหลุด ติดตั้งน่ะ
เฮ้ย
มันให้ติดตั้งไอ้เหี้ย
ติดตั้งก่อนไอ้สัส
ไอเต้เดินอยู่กับที่
ไอ้ตอนเฮ้ยใครแหละ
เฮ้ยเอ็ม วี นันนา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 นาทุยไม่ใช่มีอีกไหม
ดู
โยโยมันซอมบี้หน้าตี
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้วะ
เราชาวไข่ตุงอะนะเพื่อน
เฮ้ยเอิร์ธนี่มันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะมีนมด้วย
เออเหี้ย
ก็ ผู้ชายไอ้นี่ฟิตไงฟิตหุ่น
ผู้ชายตุ๊ด
อีกระเทย
ไอ้ เออหวัดดีเพื่อน
เออหวัดดีมาตามมาเมื่อกี้เจอกระดาษอยู่
ไม่
ทำไมข้าเดินช้าจังวะ
มันก็เดินช้าคนแหละ
มันก็เดินช้าทุกคนเลย
แต่ข้าเห็นไอเอิร์ธเดินโคตรเร็วอะ
เออไอเอิร์ธ
เดินถอยหลังอะ